อันนี้เป็นเครื่องปั่นไฟขนาด หนึ่งจุดสอง กิโลวัตต์ ของยี่ห้อ ROWEL นะครับ หนึ่งพัน หนึ่ง สูงสุด กำลังไฟสูงสุด หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ ROWEL RW หนึ่งพันสองร้อย ไอ นะครับ เป็นระบบ Inverter นะครับ สี่จังหวะ นะครับ อันนี้แกะกล่องครับ ทดลอง นี่ครับสเปค รอบปกติที่ หนึ่งพัน วัตต์ สูงสุดที่ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ นะครับ เสียงก็ ประมาณ เจ็ดสิบ เดซิเบลครับ ประหยัดน้ำมันครับ นี่ผมใช้กับเครื่องปั่นผลไม้ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ของชาร์ปนะครับ ของยี่ห้อชาร์ป ปั่นมะพร้าวนมสดครับ มีมะพร้าวตัดเสื้อ น้ำสด แล้วก็ชาร์จลงแบตเตอรี่นะครับ เวลาไม่ว่างๆนะครับ หรือว่าใส่ตรงก็ได้ครับ เสียบตรงก็ได้ ถ้าเสียบตรงมันก็จะเครื่องเสียงเครื่องก็จะดังขึ้นอีก ตามกำลังวัตต์ของที่เราใช้นะครับ ก็จะดังประมาณนี้นะครับ เสียง ก็จะมี ก็จะมี ยู เอส บี ห้า โวลต์ แล้วก็ สิบสอง โวลต์ครับ ราคาก็อยู่ที่ ซื้อที่อีสานมอเตอร์ของจังหวัดอุบลนะครับ รับประกันหนึ่งปีครับ ซื้ออยู่ที่เก้า ราคามันอยู่ที่ เก้าพัน บาท นะครับ ประมาณ เก้าพัน บาท รับประกันหนึ่งปีครับ เสียงก็ประมาณนี้ครับ ผมก็เพิ่งซื้อมาสามวันนะครับ สามวันใช้น้ำมันหนึ่งร้อยบาทเติมได้สามวันนะ เอ้ย อยู่ได้สามวันนะครับ ก็แล้วแต่การใช้ครับ ก็ต่อเนื่องน่าจะประมาณสี่ชั่วโมงครับ เปิดต่อเนื่องก็ประมาณสี่ชั่วโมง แล้วแต่คนใช้ครับ แต่ผมใช้ปั่นมะพร้าวนมสดนะครับ ก็ปั่นวันหนึ่งก็ร้อยประมาณร้อยแก้ว น่าจะได้ น่าจะได้ครับ โอเค เราเราเราลองดับเครื่องครับ อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นปิดเปิดนะครับ เปิดเครื่อง อันนี้สวิตช์ เป็นตัวเร่งความเร็วของเครื่องยนต์นะครับ อันนี้ปิดเปิดน้ำมันนะครับ ตอนสตาร์ทนะครับ อันนี้โช้คครับ อันนี้เป็นไฟ ห้าโวลต์ แล้วก็ไฟ ห้าโวลต์ กับ สองจุดหนึ่ง แอมป์ นี่ก็เป็นเต้าเสียบ มีกรองอากาศ ด้านหลังก็จะเป็นท่อเสียครับ เสียงก็จะดังประมาณหนึ่งครับ แต่ก็ถ้าไปเทียบกับรุ่นก็ไม่ดังเท่าไหร่ครับ ประมาณ เจ็ดสิบ เดซิเบล นี่ด้านดึงสตาร์ทครับ ก็ดีไซน์ก็สวยอยู่ครับ โอเค ส่งก็จะประมาณนี้ โอเค สวัสดีครับ